เลยอะจ้า
ก่อนไปโรงเรียนว่าต้องไปสวัสดีย่าก่อนนะสัญญายทวดค่ะ ไม่ใช่ย่าค่ะ
ยะ
ยายทวดโอ้แดดกระซองฟาแดด
จ้าเออ
ไม่ได้บอกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดจังไดบ้าง
อะ
เอาไปเอากราบก่อน
เอาเร็วๆให้จะได้บัตรนี้เร็ว
เออมาใส่มาเออ
นี่แหละนี่แหละไอพี่จะบอกว่าที่หนูเป็นนางฟ้าจะหนูจะหนูเสกมาเหรอหนูแค่มาเสกมาค่ะ
อ่ะหนูไหวอ่ะไหวตัวไหวไหวเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อไปโรงเรียนให้เดินทางปลอดภัยให้เรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นเจ้าคนนายคนให้เป็นนายอำเภอพุ่นเด้อลูกเด้ออืมเจ้าคนนายคนเนี่ยคนเขาลบดำแดงนี่หนูหูหูเลยลูกเด้อฟังคำพ่อแม่ ฟังคำป้านะลูกนะลูกนะสบายดีนะลูกนะ ไปโรงเรียนกลับบ้านปลอดภัย
สาธุด้วยลูกมือขึ้นโอเค ไปโรงเรียนก่อนค่ะ
เสกต่อไปโรงเรียนกันเลยค่ะ
ค่
อืม
เสกกันแล้วนะคะ
ะไปเลย
ไปค่ะใส่รองเท้าค่ะไปลูกป้าสวยแล้วปะ
ไปเลย ไปเลยใส่รองเท้าไปใส่รองเท้า
ปะ จะใส่รองเท้าค่ะ
ป้า
ค่ะ
ป้ายังถ่ายอยู่
อีนี่ใครรองเท้าค่ะใส่รองเท้าค่ะเร็วๆค่ะ
ป้ายังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ค่ะยังถ่ายอยู่ค่ะ ใส่รองเท้าค่ะสมือเก่งกันได้พี่น้องใส่รองเท้าเองไปโรงเรียนเก่งหลายถือทางบ่ลูกบ่ถือทางได้ไงนะ
ป้าถึงชอบเหรอ
มันบ่ถือทางจ้าเนาะค่ะสมือใส่รองเท้าเอาเองเอาคู่ใหม่บ่ลูก
หนูอยากกินสีเรียวอ่ะ
เอาคู่ใหม่บ่
ทำไม
มันมันท่านเดี๋ยวซัก
แต่หนูไม่อยากใส่อ่ะ
เออใส่ก่อนค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สาวโรงเรียนนานาศาสตร์
ลิ้นมันทำไม่ได้ลิ้นหนูก็ทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ลิ้นทำไม่ได้นะ
วันนี้ทำผมทรงนี้ค่ะ วันนี้มัดซ้ำนี่แหละปล่อยปล่อยผม วันนี้ปล่อยผมให้เป็นอิสระหนึ่งวันนะคะ
ว่า
อะอีกข้างหนึ่งค่ะ
โอ้
สวยกว่าพี่น้อง
โอ้ย
นางงามโลก
ใส่ไม่ได้
นี่แต่ใส่ดีหนูเคยใส่อยู่ เอาเร็วๆเอาเร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆมันสาย
อ่ะอ่ะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นดีๆ เร็วๆอืม ติดบานนี่
ตีมันดิ
เออ ติดบานนี่ ไปได้ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ป้าอย่าป้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไลฟ์สดดู
โอ้ยจะพึ่งปีดบ่
อย่าพึ่งปิด
เออเออจะพึ่งปีดสิ
ป้าอย่าอย่าต้อง
กูจะรถไปไหนปะ
ฮะ
อย่าต้อง
จะไปอยู่รถอะไร
อะไรวะ
อย่าต้อง
อะไรคะอะไรคะ
อย่าต้องมาดูนี่อย่าต้องดูนี่
ดูอะไรคะ
โทรศัพท์ก่อน
ปวดดีมันเลยอะไร
พอแล้วเดี๋ยวเขาเล่นหนูเล่นไปแล้วนะ
อ๋อเป็นอะไรเป็นช็อกเหรอ
เป็นช็อก
นึกว่าเป็นนิ่มๆ เป็นดินวิทยาศาสตร์นะโนเล่นมานั้นเออ
หากุญแจรถก่อน.